ปูชี้แจงทุกอย่างอย่างชัดเจนไปแล้ว แล้วทางปูก็เป็นมืออาชีพที่จะไม่เอาเรื่องที่อยู่ในห้องประชุมมาออกผ่านสื่อ ก็ปูก็ทิ้งไว้ให้ทีมทนาย แล้วก็ทางกฎหมายจัดการต่อ ทุกอย่างที่ปูได้พูดอ่ะ ปูพูดทีเดียวก็พิมพ์ไปหมดแล้วละค่ะ ค่อนข้างละเอียด
ทางเขาได้ขอโทษคือจบเรื่องเรียบร้อยแล้ว
ต้องรอทางกฎหมายจัดการต่อแต่ว่า
กฎหมายจัดการนี่คือเราต้องฟ้องร้องกันหรือว่ายังไงครับ
ปูว่ามีการเจรจาก่อนดีกว่าค่ะ ปูไม่อยากใช้คำนั้น เมื่อไหร่ที่ปูได้รับคำคืบหน้า ปูก็จะชี้แจงเป็นทางการเหมือนคราวที่แล้ว เพราะปูเชื่อว่าปูจะไม่ใช้สื่อในการพูดถึงคนอื่นในแง่ลบ ปูว่ามันไม่เหมาะสม
หัวใจเราว่างดีกว่า
เออแต่เราก็ happy เหมือนกันนะฮะ
หัวใจปูอ๋อโอเคอันนี้เดี๋ยวจะชี้แจงก็คือ อันนี้ยาวหน่อย คุณแมทได้พยายามสื่อกับปูมาหลายเดือนแล้ว ว่าปูเย็นชา ปูโหมงานหนัก แต่ปูก็อธิบายเขาว่าปูเป็นคนที่เลี้ยงดูตัวเองมาโดยตลอด การตอบถึงความรักเราจะพูด ปูนึกว่าปูเป็นคนตอบตรงแล้วนะ แต่พอดีว่าเขาอ่านบทสัมภาษณ์ปู <laughs> ว่าปูก็คนดาราเราก็จะตอบว่าอ๋อดูใจกัน แต่จริงๆเราไม่ได้โปรโมทคำพูดจริงใจ ในเหตุการณ์ที่เขาลบรูป ก็คือเขาพยายามสื่อกับปู ให้ปูตื่น ซึ่งมันอยู่ที่ตัวปูที่จะแก้ไขแล้วก็รับผิดชอบในฐานะที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้เป็นปูไปรยา แต่เป็นปรยาผู้หญิงที่เขาได้เจอผู้หญิงที่เขาได้ชอบ ว่าจริง ๆ แล้วความสัมพันธ์เราคือเราเป็นแฟนกันค่ะ แล้วเราก็รักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ให้คนไปแปลให้เขาได้ <laughs> มาก็ปูก็จะพูดก็ I love you Matthew I think you know.